อั้ม พัชราภาหวานไฮโซพกเรียกอ้วนไปกินข้าวนอกบ้านในรอบหลายเดือน ก่อนหน้านี้เห็นหวานใจไฮโซพกขยันทำคะแนน เอาใจนางเอกสาวอั้ม พัชราภาชัยเชื้อ คอยเป็นหนุ่มส่งอาหารส่งน้ำส่งช่อดอกไม้มาให้ถึงที่บ้าน ในช่วงสถานการณ์โควิด แต่ช่วงนี้ถือเป็นเวลาดีที่ทั้งคู่จะสามารถเจอกันแบบปกติ เปลี่ยนบรรยากาศไปทานข้าวด้วยกัน นอกสถานที่บ้าง งานนี้อั้ม พัชราภาจัดชุดเดรสสีขาวสวยพริ้งสวมคู่กับรองเท้าและหมวกสีเขียวไปออกเดทกับไฮโซพก ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์รูปภาพคู่หวานๆมาฝากแฟนๆ พร้อมเขียนแคปชั่นว่ากินข้าวนอกบ้านกับอ้วนครั้งแรกในรอบหลายเดือน ในขณะเดียวกันไฮโซพกก็ได้โพสต์ ไอ จี Story โมเมนต์หวาน ระหว่างรับประทานอาหาร โดยมีเสียงสนทนากัน ไม่ได้มาออกเดทกันนานแค่ไหนแล้ว เดี๋ยวพกเลี้ยงเหล้าเนอะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ พร้อมแกล้งถือขวดเจลแอลกอฮอล์ฉีดลงในแก้วน้ำ จนอั้มตอบกลับว่าอ้วนมันอันตราย ฉีดได้แต่มันฉีดในน้ำไม่ได้ เห็นหวานกันขนาดนี้ แฟนๆ ฟินจับใจเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ